อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาชม วันนี้มาเยี่ยม บ่อลูกรังสักหน่อยหนึ่งนะครับหาเจ้าตัว Hitachi คันนี้นะครับว่าหายไปไหนนะครับที่หน้างานไม่อยู่ แท้จริงแล้วก็มาอยู่ตักลูกรังนะครับบ่อไอ อ่ะครั้งแรกนะครับเจ้าตัวบอกมาตักลูกรังนี่ พอได้อยู่นะครับ งานของอาบดี อ่ะก็เอามาเอาบ่อลูกรังของอาบดีเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็อยู่สามคันนะครับอืม อ่ะเป็นของคณะญาตินะครับอ่าแล้วก็อาบดีก็ตักอยู่ข้างบนสุด อ่าย้อนแสงหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายทีละช็อตนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาชม Hitachi ก่อนนะครับ อืม อ่ะไม่รู้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคของคนขับแต่ละคนนะครับ ใครจะตักสไตล์ไหนก็ของมันนะครับอ่ะ จะถูกหรือผิดก็ว่ากันไปนะครับอ่ะเขาถนัดแบบเขานะครับอ่ะ ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างนะครับอ่ะมันอยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง โอ้ แรงจริงนะครับ Hitachi หินใหญ่เยอะนะครับดูที่ออกมานะครับ เอาไว้ทำงานเกเบียนก็ดีนะครับอ่ะ เทลงทำเป็นขากล่อง จะได้หินเกเบียน ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเยอะนะครับนี่ ก็ไกลเหมือนกันจากตรงนี้ไปก็เกือบห้ากิโล เจ็ดห้านะเจ็ดห้ายิวสุด ตักใส่แค่หกล้อนะครับแหมก็ยังพอได้อยู่ถ้าเป็นสิบล้อเนี่ยโอ้โหนานเลย เจอแข็งๆแบบนี้ อืม โอ้ อืม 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 โอ้ อย่างลั่นเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนกันนะ ความ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ ขึ้นทำทางไปฝั่งนู้นก็น่าจะตักเคลียร์ได้นะข้างบน อืม อืม สี่สิบห้าวันได้แล้วนะคันนี้ ที่ไม่ได้เห็นหน้างานแกมาอยู่ตรงนี้ โอ้ แต่ไม่ได้ใช้ฟันปีศาจนะใช้ฟัน อะไรอ่ะเหมือนจอบ อืม อืม ก็เรื่อยๆนะครับพอพอได้อยู่นะ อืม อืม รถก็วิ่งหลายคันเหมือนกันพอดีออกไปหมดนะครับอ่าตอนผมมาเมื่อกี้ อืม อืม ทางนี่ก็เละตุ้มเป๊ะเลย ฝนตกเมื่อวานนะครับโอ้ แดงเลย อืม โอ้ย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  โอ้ยใหญ่ใหญ่นะหินใหญ่ อืม โอ้แตกแล้ว อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอไปถ่ายไอ้แคทกันต่อนะครับ